titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ การสนับสนุนฤดูร้อนปี 2023 ของเสี่ยวจ้าน คือการระเบิดครั้งใหญ่ของการเป็นผู้ประกอบการ ธุรกิจโฆษณาของเสี่ยวจ้านในช่วงฤดูร้อนปี 2023 ได้รับการเปิดเผยทางออนไลน์ มันจะเป็นการระเบิดครั้งใหญ่ ด้วยเงินทุนสนับสนุนหลัก 3 รายการ ทั้ง 3 แบรนด์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้มากจริงๆ และแฟนๆ หลายคนได้แสดงความคาดหวังอย่างมาก ตามรายงานมีข่าวว่า ธุรกิจการรับรองของเสี่ยวจ้านจะระเบิด และร้อนระอุสุดๆ ในช่วงฤดูร้อนปี 2023 เป็นการรับรองหลัก 3 รายการสำหรับโทรศัพท์มือถือ นม และเครื่องซักผ้า ในปัจจุบัน ในแต่ละหัวข้อของ 3 แบรนด์นี้ ได้ปรากฏในรายการการค้นหายอดนิยมหลายต่อหลายครั้ง ได้ดึงดูดความสนใจอย่างกว้างขวางสำหรับเซียวจ้าน เซียวจ้านได้รับการอัปเดตแบรนด์ใหม่ทุกเดือน เนื่องจากอาชีพการงานที่ยุ่งมากในปี 2023 ทำให้มีการประกาศอย่างเป็นทางการน้อยลงสำหรับการเปิดตัวแบรนด์ใหม่ แต่ก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการหลายฉบับ ที่รอการประกาศอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 27 เมษายน หัวข้อ Stand In บอกว่าเซียวจ้านไม่จำเป็นต้องอ่านสคริปต์ในการถ่ายทำกลายเป็นหัวข้อที่ได้รับความนิยม เขากล่าวในวิดีโอด้วยสีหน้า และน้ำเสียงที่ชื่นชอบเป็นพิเศษว่า เขาแสดงเป็น stand-in ของเซียวจ้าน ในเรื่อง Sunshine with Me ที่ถ่ายทำเมื่อต้นปี และเขาได้ติดต่อกับเซียวจ้านแบบไม่มีระยะห่าง ทุกวันในช่วงระยะเวลาของความร่วมมือ เขาได้ลบล้างการรับรู้ก่อนหน้านี้ทั้งหมด ที่เขามีต่อเซียวจ้าน และในช่วง1เดือนของการถ่ายทำกับเซียวจ้าน เขาได้ค้นพบความลับ3ประการของเซียวจ้าน ความลับอย่างแรกก็คือ ใบหน้าของเซียวจ้านดูขาวกว่าในกล้อง ความลับอย่างที่2ก็คือเซียวจ้านไม่ต้องนอน หรือนอนน้อยมาก เขาทำงานประมาณ10ชั่วโมงต่อวัน และไม่ว่าเขาจะทำงานดึกแค่ไหน ใน2วันเขาจะสามารถเข้าฉากด้วยใบหน้าที่สดใสและเต็มไปด้วยพลัง และเขาไม่จำเป็นต้องอ่านบทเลย เขาจำบททั้งหมดไว้ในใจได้ ไม่ว่าบทพูดจะยาวมากแค่ไหน เขาก็สามารถแสดงได้ คำพูดการต่อคำเพียงแค่มอง ความลับประการที่3ก็คือ เซียวจ้านชอบปฏิบัติที่ดีต่อแขกมากๆ ทุกคนในทีมผู้ผลิตจะรู้เรื่องนี้ดี ในวันเกิดของเซียวจ้าน ในทีมผู้ผลิตในพื้นที่พักผ่อน ถัดจากนั้นจะเต็มไปด้วยของว่าง เครื่องดื่ม ช็อกโกแลต ชานมเป็นต้น ทุกคนจะสามารถรับอาหารจากเซียวจ้านได้ นอกจากนี้เขายังเปิดเผยว่าหวังหลินและไปไปเหอ มักจะดูแลแขก เมื่อเห็นสตั๊นแมนยกย่องเซียวจ้าน ปีเตอร์แพนย่อมไม่พลาดโอกาสที่ดีนี้ ในการที่จะโม้ เมื่อดูเนื้อหาด้านล่างคำค้นหายอดนิยม เมื่อเร็วๆนี้ ความบันเทิงในประเทศอยู่ภายใต้กระแสน้ำเชี่ยวกราก และพร้อมที่จะเคลื่อนไหว มีเรื่องอื่นเกิดขึ้นกับเซียวจ้านมากมาย อย่างแรกก็คือ นิทรรศการคอลเลกชันของกุชชี่ได้รับการลงทุนในการค้นหาที่ได้รับความนิยม และความนิยมของเซียวจ้านก็ถูกหันเหไปสู่การค้นหาที่มีแนวโน้มที่จะมืดมน จากนั้นพวกเขาก็วางแผนการเชื่อมโยงกับ YXH โดยตั้งใจที่จะระเบิดวิดีโอที่ตัดต่ออย่างประสงค์ร้ายของภาพพีที่ผลิตเอง แต่ก็น่าเสียดายที่สกายเน็ตได้รับการบูรณะและถูกค้นพบทันเวลา สายตาของสาธารณชนนั้นฉลาดมากขึ้น หากพวกเขาไม่ถูกยั่วยุด้วยสิ่งนี้ พวกเขาก็จะยิ่งถูกดูหมิ่นพฤติกรรมประเภทนี้มากขึ้น บุคลากรที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนี้เชื่อว่า การกระทำที่ไม่ยุติธรรมหลายอย่าง จะส่งผลให้เกิดการกระทำของพวกเขาเอง ที่เป็นการฆ่าอีกก้าวหนึ่งบนถนนแห่งการทำลายล้าง ต้องบอกว่าน้ำมีแหล่งที่มาและมีเหตุผลเบื้องหลังของการกระทำเหล่านี้ ผู้คนที่สัญจรไปมาจะไม่รู้ตัว ในขณะที่แฟนๆจะรู้ตัวช้า แต่ฝ่ายตรงข้ามในอุตสาหกรรมเหล่านั้น จะสามารถมองการไกลได้และดำเนินการก่อน เพราะพวกเขารู้สถานการณ์ในอุตสาหกรรมดีที่สุด และรู้ว่าอะไรคือทิวทัศน์ที่ดีที่สุด ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน แฟนๆที่คุ้นเคยกับความเป็นเลิศของเซียวจ้าน ไม่ได้ตระหนักในตอนแรกว่า งานของกุชชี่ของไอดอลของพวกเขาได้รับความสนใจอย่างมาก ประการแรกก็คือ การประชาสัมพันธ์ในประเทศให้ความสำคัญกับแพลตฟอร์มเวยป๋อมากกว่า แต่อินในต่างประเทศก็มีความสำคัญมากที่สุด ในอดีตการประชาสัมพันธ์ของกุชชี่บนแพลตฟอร์มนี้ได้ใช้นางแบบต่างชาติปรากฏตัวในฉาก และมีศิลปินจีนเพียงไม่กี่คนที่ปรากฏตัวในฉากนี้ยังคงหรูหรา ซึ่งสอดคล้องกับประเพณี อิทธิพลของดวงดาวและเน้นสไตล์ของแบรนด์ แต่สำหรับนิทรรศการของคอลเลกชัน Exhibition นี้ เซียวจ้านได้ปรากฏอยู่ทุกที่ในอิน เซียวจ้านได้ทำลายประเพณีแห่งความหรูหราสูงส่งด้วยอิทธิพลที่ไม่ธรรมดาของเขา และมีความสุขกับความรุ่งโรจน์เฉพาะตัว ประการที่ 2 ก็คือ มีการประกาศในทุกแพลตฟอร์มทั่วโลก และเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ มากกว่า 40 ประเทศและภูมิภาคทั่วโลก ได้รับการอัปเดตพร้อมกัน นิตยสาร Vanity Fair Youth ที่มีชื่อเสียงและสื่อแฟชั่น The Fashionista 2 ในประเทศที่สวยงามทั้งหมด แนะนำการเดินทางของเซียวจ้านสู่ฟลอเรนซ์และการเดินทางสะสมของกุชชี่ เซียวจ้านกำลังแสดงใบหน้าของเขาไปทั่วโลก ในฐานะโฆษกระดับโลกที่มีชื่อเสียงของกุชชี่ เขาได้ใช้อิทธิพลและท่าทางแบบตะวันออก เพื่อดึงดูดความสนใจของโลกสู่งานที่ยิ่งใหญ่นี้ เป็นความไว้วางใจที่มีต่อเซียวจ้าน แม้แต่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ยังเคลื่อนไหว ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าของแบรนด์ชาวอิตาลียังได้เดินทางมายังเซี่ยงไฮ้ด้วยตนเองเพื่อร่วมในงานนี้ โดยนำช่างฝีมือมาด้วย ทำให้ผู้เยี่ยมชมเข้าใจในงานฝีมือของกุชชี่ได้มากขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญที่มีต่องานนี้ ยิ่งไปกว่านั้น เคอริงกรุ๊ปหัวหน้าของกุชชี่ยังออกมารีโพสต์บล็อกบัสเตอร์โปรโมทของกุชชี่เซียวจ้านอีกด้วย และแอดเซียวจ้านด้วยตัวของเขาเอง ต้องบอกว่าการพบกันแบบตัวต่อตัวของเซียวจ้านในครั้งนี้ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆค่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมบางคนถึงคลั่งไคล้เซียวจ้าน และไม่ลังเลเลยที่จะเดินบนขอบของกฎหมาย และต่อสู้อย่างสิ้นหวังเพื่อเซียวจ้าน เซียวจ้านคือคนที่ทำบางสิ่งบางอย่าง ที่คนธรรมดาแทบจะทำไม่ได้ และได้เริ่มต้นบนเส้นทางที่ยากที่คนอื่น จะบรรลุถึงจุดสูงสุดได้ มีผู้คนในโลกนี้ที่มักจะอิจฉาความสำเร็จของเซียวจ้าน เพ้อฝันเกี่ยวกับการเลียนแบบสำหรับเซียวจ้านคนต่อไป แต่พวกเขารู้แค่ว่าจะเหยียบเซียวจ้านอย่างไร พวกเขาไม่รู้หรือว่าอุปสรรคทั้งหมดนั้น ได้เติมพลังให้กับการเดินทางของเซียวจ้าน ครั้งแล้วครั้งเล่า อย่ามองแค่ว่าเซียวจ้านตอนนี้เป็นนักแสดงสามประสาน เขาไม่มีรายการวาไรตี้ ไม่มีละครใหม่ ยังไม่เข้าร่วมกลุ่มการถ่ายทำ แต่เขาก็ยังสามารถอยู่บนการค้นหาที่ร้อนแรงได้ เนื้อหาของการค้นหาที่ร้อนแรงนี้ มีหลากหลายรายการ ตั้งแต่ภาพถ่ายเก่า สมัยเป็นมือสมัครเล่น ละครที่ออกอากาศมา 5 ปีแล้ว ความตรงต่อเวลาของเซียวจ้าน อีกูยาวของเซียวจ้านอาจจะออกอากาศในเดือนพฤษภาคม และอื่นๆ เมื่อมองแวบแรก เราจะรู้สึกว่าหัวข้อนี้ครอบคลุมมาก และการปฏิบัติของเซียวจ้านก็ดีมาก จริงๆ แล้วหัวข้อมากมายเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเขาในปัจจุบัน และไม่มีหัวข้อใดที่เป็นจุดสนใจของงานของเขาในปัจจุบัน หัวข้อสำคัญเพียงอย่างเดียวก็คือ หน้าจอการรีเฟรชเว็บไซต์ของกุชชี่อย่างเป็นทางการของเซียวจ้าน ถูกจำกัดโดยแพลตฟอร์มอื่นๆ อีกครั้ง พี่ปานเองก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าแฟนๆดำกลัวอะไร การลุกขึ้นอย่างกระทันหันของเซียวจ้านไม่ได้ทำให้การรับในด้านธุรกิจและละครใหม่ๆเล็กลง แต่ทำให้ได้รับมากขึ้น ภายใต้สถานการณ์ที่ความบันเทิงภายในประเทศ มักถูกปิดกั้นโดยกระแสเกาหลีและตะวันตก เซียวจ้านได้เปล่งประกายของเขาอย่างจริงจัง แต่ทั้งหมดนี้ดูเหมือนว่าแฟนๆดำจะมองไม่เห็น เช่นเดียวกับเซียวจ้าน นี่เป็นครั้งแรกที่งานระดับนานาชาติของแบรนด์หรูระดับนานาชาติ และแฟชั่นวีคมีศิลปินชายในวงการบันเทิงในประเทศ ที่มีใบหน้าอันดับหนึ่งในเอเชีย เป็นครั้งแรกสำหรับโฆษกแบบเต็มสาย ยังคงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของแบรนด์หรูที่หยุดการประชาสัมพันธ์ทั่วโลกเป็นครั้งแรกในประเทศจีน ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเสี่ยวจ้าน เพราะเขาคือผู้ที่เริ่มเผยแพร่นิทรรศการสำคัญดังกล่าวไปทั่วโลก ซึ่งเป็นอิทธิพลระดับนานาชาติของเขา แพลตฟอร์มเหล่านี้ได้ใช้หัวข้อที่ไม่เกี่ยวข้อง 2-3 ข้อ เพื่อทำให้ประเด็นสำคัญของเหตุการณ์นี้อ่อนลง และเบี่ยงเบนการรับส่งข้อมูลของข่าวดีนี้ พยายามปกปิดไว้ ส่งเสียงดัง และเล่นไปทั่ว การพยายามเปลี่ยนหัวข้อไม่ใช่สิ่งที่แย่ที่สุด การใช้บัญชีการตลาดเพื่อเผยแพร่วิดีโอที่ประมวลผลรอง ก็ถูกปฏิเสธเช่นเดียวกัน ข่าวลือของเซียวจ้านกำลังได้รับความสนใจ ดังนั้นพวกเขาจึงคิดกลอุบายสุดโต่งโดยแสร้งทำเป็นสมาชิกของสตูดิโอของเซียวจ้านเพื่อหารือเกี่ยวกับความร่วมมือกับแบรนด์ ไม่ต้องพูดถึงความเข้มงวดในการส่งมอบความร่วมมือทางธุรกิจ แม้แต่เนื้อหาเล็กน้อยก็จะไม่ถูกส่งผ่านไปยังผู้มาใหม่ได้ ทุกวันนี้การโทรศัพท์จะเปิดเผยการหลอกลวงได้ในไม่กี่วินาที สิ่งที่พวกเขาทำได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเซียวจ้านเป็นที่นิยมมากเพียงใด และอิทธิพลของเขาก็มีอิทธิพลต่อการกระทำของพวกเขามากเพียงใด หลายคนบอกว่าเซียวจ้านน่าจะเป็นเหมือนลูกฟุตบอล ยิ่งเขาถูกเตะมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งกระโดดสูงเท่านั้น และยิ่งถูกตี เขาก็จะยิ่งแข็งแกร่ง เขาเป็นเหมือนถังซานในเวอร์ชั่นของละครมากกว่า ถ้าไม่มีทาง ฉันจะหลีกทางให้ เขาเป็นเหมือนเว่ยอูเซียนในเวอร์ชั่นของละคร หากไม่มีแบบอย่างเช่นนั้น ฉันจะทำให้เป็นแบบอย่าง ในฐานะนักแสดงชั้นนำในแวดวงการบันเทิง เซียวจ้านได้เงียบหายไปนาน หลังจากประสบกับเหตุการณ์ต่างๆ ตอนนี้เซียวจ้านกลับมาเป็นราชาแล้ว เขาเต็มไปด้วยออร่าในวงการบันเทิง และเขามีแนวโน้มที่ดีที่จะกลับสู่ตำแหน่งสูงสุด วันนี้ข่าวดีของเซียวจ้านมาถึงแล้ว เซียวจ้านมีอนาคตที่สดใส เมื่อเร็วๆนี้ เซียวจ้านได้ทำให้ทุกคนต้องประหลาดใจอีกครั้ง สำนักงานใหญ่ของกุชชี่ได้วางแผนจัดงาน Universal Gucci Collection Exhibition จุดแรกก็คือเซี่ยงไฮ้ จากฟลอเรนซ์ถึงเซี่ยงไฮ้ สำนักงานใหญ่ของกุชชี่ได้เชิญเซียวจ้านให้เข้าร่วมในการถ่ายทำภาพยนตร์ โปรโมทระดับโลกในหัวข้อ Universal Gucci Collection ของเซียวจ้าน ได้เผยแพร่บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ และมีการประกาศอย่างเป็นทางการพร้อมกัน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จากมิลานถึงจีน เซียวจ้านได้กลายเป็นจุดสนใจหลักของการประกาศทั้งหมด จะเห็นได้ว่าสำนักงานใหญ่ของกุชชี่ยอมรับคุณค่าทางธุรกิจของเซียวจ้านที่มีอิทธิพลระดับโลก และการดึงดูดใจของตลาด ดังนั้นเขาจึงมอบหมายให้เซียวจ้านทำงานสำคัญของผู้ดำเนินการคนแรก เซียวจ้านยังทำตามความคาดหวังของแบรนด์ เขาได้เข้าสู่กระแสโลกแล้ว ก่อนที่จะปรากฏตัวบนพรมแดง และหลังจากเดินพรมแดง เขาก็ทำให้งานของกุชชี่ขึ้นเทรนด์โลกในอันดับที่ 4 และ 6 อิทธิพลของเขาเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากจริงๆค่ะ งานของกุชชี่ยิ่งใหญ่มาก ได้เชิญศิลปินและแขกรับเชิญมากมาย ได้แก่ เซียวจ้าน ลู่หาน หุยอิงหง ซูฉี ซ่งเจีย หลิวเหวิน หลี่อี้ชุน หนีหนี และคนอื่นๆ ปรากฏตัวบนพรมแดง บิวกิ้นพุทธิพงศ์ อัสรัตน์กุล นักร้องและนักแสดงชื่อดังจากซีรีส์วายของไทย ก็มาที่เซี่ยงไฮ้ของประเทศจีน เพื่อเข้าร่วมในงานนี้เช่นเดียวกัน ทีมของนักร้อง INTO1 ได้รวมตัวกันและมีหลายสิ่งหลายอย่าง ให้ได้ชม ให้พวกเขาได้แบ่งปันสั้นๆ 2-3 ประเด็นเกี่ยวกับการเดินพรมแดง ต้องบอกว่าความสูงของพิธีกรนั้นได้สร้างความกดดันให้กับศิลปินชายหลายคน เธอสูงมากจริงๆ เมื่อยืนอยู่ด้วยกัน เราจะเห็นได้ว่าเซียวจ้านที่สูงมากก็ยังสูงกว่าเธอเพียงเล็กน้อย และลู่หานก็สูงไล่เลี่ยกับเธอ หนีหนีและหลี่อี้ชุนนั้น เตี้ยกว่า ในขณะเดียวกัน บิวกิ้นดาราชาวไทยที่เปิดตัวบนพรมแดง ที่ประเทศจีนก็ได้รับความรักจากแฟนๆหลายคนเช่นเดียวกัน ลำดับของโฆษกที่เดินบนพรมแดงก็คือเซียวจ้านซึ่งเป็นคนแรกที่มีคุณสมบัติที่โดดเด่นในการเปิดตัวครั้งแรก และหลี่อี้ชุน ซึ่งเป็นการเปิดตัวในตอนจบของงานปาร์ตี้มาหลายปีแล้ว ดังนั้นในงานนี้เธอจึงเป็นคนสุดท้ายอีกครั้ง การเปิดตัวของนีนีและลู่หานถูกสงสัยเล็กน้อย เสียงเรียกในตอนแรกก็คือนีนีที่เป็นโฆษกของแบรนด์คนที่สองที่จะปรากฏตัวบนเวที แต่หลังจากรอสักพัก นีนีก็ไม่ปรากฏตัวบนเวที ต่อมาจึงได้มีการประกาศชื่อของลู่หานอีกครั้ง และหลังจากที่ลู่หานเดินออกจากพรมแดง ชื่อของนีนีก็ถูกประกาศอีกครั้ง และในครั้งนี้นีนีก็ปรากฏตัวอยู่บนเวที ตามด้วยหุยอิงหง และซูฉี เสื้อผ้าของดาราหญิงบนพรมแดงของกุชชี่นั้นค่อนข้างธรรมดามาก ซูฉี นีนี และหลิวเหวิน ได้รับความคิดเห็นจากชาวเน็ตมากมาย โดยเฉพาะชุดสีขาวของนีนี ซึ่งโดดเด่นมาก เช่นเดียวกับซูฉี ออร่าของเธอเหมือนดอกไม้ขนาดใหญ่ เมื่อมองในแวบแรก เธอสวยและก้าวหน้ามากจริงๆ ลู่หานได้ย้อมผมสีน้ำตาลแดงอีกครั้ง อย่างที่คาดไว้สำหรับท็อปสตาร์แห่งปีของเซียวจ้าน รูปร่างหน้าตาของเขาก็ยังคงเหมือนเดิม เสื้อผ้าที่เข้าชุดกันก็เตะตามาก หล่อและอินเทรนด์มาก ในชุดสูทลายสก๊อตของเซียวจ้านในวันนี้ ดูสบายๆและผ่อนคลายมาก สีก็ไม่สะดุดตา แต่การออกแบบแขนและขานั้น สะดุดตาและโดดเด่นมากเป็นพิเศษ ซึ่งทำให้ชาวเน็ตหลายคนแซวเซียวจ้านว่า แต่งตัวเก่งมากจริงๆ และกร้าวใจแบบสุดๆ ตั้งแต่งานแฟชั่นวีคเขาเป็นหนุ่มหล่อที่เริ่มโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ในอดีตเขาค่อนข้างเงียบขรึมและเก็บตัว เขากังวลว่าเสื้อกล้ามของเขาจะตกลงต่ำไปเล็กน้อย เมื่อเขาดูการแสดงที่มิลาน แต่ในตอนนี้เขาดูสบายๆมากกว่า และชินกับการโชว์ความเซ็กซี่เล็กน้อย เซียวจ้านก็อยู่ในสภาพที่ดีมากเช่นกัน สูทของเขาค่อนข้างสะดุดตามาก แต่ใบหน้าของเขาสะดุดตามากกว่า และเขาก็ต้านทานแสงแห่งความตายได้ ภายใต้แสง บรรยากาศ ดวงดาวที่เจิดจรัสและเปล่งประกายบนร่างกายของเขา ก็แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ เซียวจ้านได้ถ่ายรูปคู่กับ CEO ของกุชชี่ ในครั้งนี้เขาดูสบายใจกว่าที่มิลานมาก ถึงความสูงจะต่างกัน แต่ออร่าดาราของเซียวจ้านก็ฉายแววชัดเจนมาก เขาดูเหมือนยืนอยู่ที่บ้านของเขามากกว่า เพราะเขาดูเป็นธรรมชาติ อบอุ่น เป็นกันเอง และมีปฏิสัมพันธ์กับ CEO ได้อย่างอิสระ เมื่อถ่ายรูป มือของเขาไม่ได้อยู่ในแนวตั้งอีกต่อไป แต่อยู่ในกระเป๋าของเขา ในที่นั่งข้างเวที เซียวจ้านและลู่หานนั่งอยู่ด้วยกัน ลู่หานอยู่ทางซ้ายของเซียวจ้าน และเซียวจ้านก็มีความสุขมากเมื่อลู่หานร้องเพลง เขาพยักหัวตลอดเวลาในการฟังเพลง และยังปรบมือให้เมื่อร้องจบ หัวข้อเซียวจ้านและลู่หานนั่งติดกัน ยังอยู่ในรายการฮอตเสิร์ตอีกด้วย ในการสัมภาษณ์ในช่วงเดินพรมแดง พิธีกรได้กล่าวว่า ครั้งที่แล้วเราได้เจอกันที่งานมิลานแฟชั่นวีคใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นงานแฟชั่นโชว์ของกุชชี่อีกด้วย ฉันจำได้ว่าตอนนั้นคุณได้สวมเสื้อนอกเป็นสูทสีส้ม ดูสดใสมาก ทุกคนจำกันได้หมดเลย ชุดสูทที่ใส่ในวันนี้ก็ดูพิเศษมากจริงๆค่ะ ให้ความรู้สึกถึงการออกแบบ ช่วยแนะนำให้ทุกคนฟังหน่อย เซียวจ้านบอกว่าชุดสูทในวันนี้ ทุกคนคงได้เห็นแล้วว่าเป็นชุดสูทสีเทาลายสก๊อต บวกกับกางเกงขากว้าง แน่นอนว่าสิ่งที่ผมชอบมากก็คือ การตัดเย็บอย่างมีลูกเล่น และน่าสนใจของชุดนี้ครับ หวังว่าผมจะนำเสนอให้เห็นถึงความผ่อนคลายมากขึ้น หลังจากนั้นพิธีกรก็ได้ให้เซียวจ้านพูดถึงแรงบันดาลใจของเขา ในการถ่ายทำวิดีโอที่นำเสนอเรื่องราวของแบรนด์ ในธีมของทริปสร้างแรงบันดาลใจในฟลอเรนซ์ เซียวจ้านบอกว่าเขารู้สึกเป็นเกียรติมาก หลังจากจบงานเดินพรมแดงที่มิลาน เขาก็เดินทางไปที่ฟลอเรนซ์ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของแบรนด์ ไปที่ Collection House ได้ชื่นชมคอลเลกชันอันล้ำค่าแห่งศตวรรษของแบรนด์ จากนั้นก็ไปที่ Art Laboratory ที่นั่นเหมือนได้เข้าไปสัมผัสเบื้องหลังของแบรนด์ ซึ่งสามารถสัมผัสได้ถึงพลังในการสร้างสรรค์ และแรงบันดาลใจ และความรู้สึกของเขาที่ได้มาในงานนี้ก็คือ เขารู้สึกประหม่าและก็ตื่นเต้น รู้สึกเหมือนกำลังฝันอยู่เลย ครั้งก่อนได้ไปที่ฟลอเรนซ์และในครั้งนี้ก็มาที่เซี่ยงไฮ้ในการถ่ายทำวิดีโอโปรโมทได้มีพื้นที่ทั้งหมด 8 พื้นที่ และสิ่งที่เขาประทับใจมากที่สุดก็คือ พื้นที่แรก ซึ่งเป็น Teleport Station เขารู้สึกว่ามันเหมือนหน้าชีวประวัติ และยังเป็นเหมือนประตูที่เปิดสู่กาลเวลาอีกด้วย ซึ่งมหัศจรรย์มากๆ และสุดท้าย พิธีกรได้ขอให้เซียวจ้านบอกถึงเหตุผลที่ต้องมางานนี้ให้ได้ เซียวจ้านบอกว่าเหตุผลของเขามีเยอะมากๆ อย่างแรกก็คือ มันเป็นนิทรรศการที่ยิ่งใหญ่มาก และยังเป็นสถานีแรกของโลกที่เซี่ยงไฮ้ ที่จริงทุกคนก็คือคนแรกที่ได้เห็น นิทรรศการนี้ ดังนั้นมันจึงน่าดึงดูดใจมากเป็นพิเศษ และเขายังเชื่อว่าเพื่อนๆที่รักในงานศิลปะ และชีวิตจะสามารถหาสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบ เจอในนิทรรศการนี้ ในระหว่างทานอาหารค่ำเซียวจ้านดูมีความสุขมาก และแฮปปี้สุดๆ ได้มีการแชร์ภาพของเซียวจ้านที่กำลังเพลิดเพลินกับอาหารค่ำดื่มไวน์ไปหลายครั้ง จากข้อมูลของชาวเน็ตก็น่าจะประมาณมากถึง 5 ครั้ง และยังได้พูดคุยกันอย่างสนิทสนมกับลู่หาน ควานหลิน CEO และซูฉี รุ่นพี่ที่เคยร่วมงานกันเมื่อหลายปีก่อนอีกด้วย และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ